โอ้โห ตะแดง
สวัสดีครับผม วันนี้ไม่มีอะไรมาก อย่าบอกรักผัวไม่ใช่นะครับ
<laughs>
ก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนขึ้นทางด่วนพิเศษหมายเลขเท่าไหร่นะแปดสิบเอ็ดนะครับ
เอ็มแปดหนึ่ง
เอ็ม แปดหนึ่ง เฮ้ยหรือหวยออกจะออกแปดหนึ่งวะ
เฮ้ย
เออก็คือวันนี้เราจะลองใช้ทางด่วนใหม่นะครับเส้นตั้งแต่บางใหญ่ไปจนถึงกาญจนบุรี
กาญจนบุรี
ซึ่งมันจะมีหลายผ่านทางมากเลยซึ่งมันจะแวะตั้งแต่ตัวนครปฐมทางต้นตรงกลางแล้วก็แวะแวะท่ามะกาจนไปถึงอำเภอเมืองกาญจนบุรีนะครับว่าจะใช้เวลา
มันผ่านนครปฐมด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่มีทางลงที่นครปฐมด้วยนะพระปฐมเจดีย์อะไรก็ขึ้นเส้นนี้ได้นะครับแล้วก็สิ้นสุดที่อำเภอกาญจนบุรีนะครับผม
นี่
ระยะทางไม่มั่นใจว่าเท่าไหร่แต่ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงนึงน่าจะไม่เกินเดี๋ยวเราจะลองดูว่า
นี่เอ็มแปดหนึ่งชิดซ้าย
เราจะใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณเท่าไหร่นะครับผมสำหรับทริปสั้นๆจริงๆอ่ะถ้าเดินทางจากที่บ้านเราอ่ะเองอ่ะสามารถเดินทางผ่านกำแพงแสนได้ใช้เวลาน่าจะ
อืม
ไม่มั่นใจว่าใกล้เคียงกันไหมแต่ถ้าสมมติดูจากแมปจากบ้านใช้เวลาประมาณชั่วโมงยี่สิบ
ชั่วโมงอืมชั่วโมงครึ่ง
แต่เราอ่ะจะลองนับจากเซ็นทรัลเวสเกตนะไม่นับจากที่บ้านลองดูว่าจะใช้เวลากี่นาทีจนเราไปถึงคาเฟ่เล็กๆสักที่หนึ่งนะครับที่กาญจนบุรีลองดูว่าเราจะไปแวะคาเฟ่ไหนนะครับที่กาญจนบุรีนะครับผมตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีว่าเป็นยังไงนะครับผมโอเค
อืมเราอยู่อีกเหรอไหม
ได้ได้ได้ไปนะครับเราจะไปวิ่งเส้น เอ็ม แปดสิบเอ็ด คือตอนนี้มันอยู่ณช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดีเขาเปิดให้วิ่งฟรีจนถึง
ถึงพรุ่งนี้
วันที่สิบเจ็ดเมษายนนะครับยังไม่ได้เปิดให้ใช้งานจริงนะเราก็ไม่รู้ว่าเปิดใช้งานจริงจะราคาเท่าไหร่
หรือเปล่าอืม
แต่เหมาะสำหรับคนในเมืองนะถ้าหรือว่าคนอยู่แถวนี้แล้วจะไปแต่ถ้าสมมุติคนอยู่แถวเส้นบางใหญ่แล้วอะยังไงก็แนะนำว่าวิ่งเส้นบางเลนทะลุกำแพงแสนนะเส้นนั้นก็รถไม่ติดนะมันเหมือนเป็นเส้นเลี่ยงเมืองนะไม่ได้เข้าเมืองตัวเมืองนครปฐมนี่นะครับทางขึ้นก็จะอยู่ตรงนี้เลยเลยเส้นเวสเกตมานิดนึงเขาก็เฉพาะรถสี่ล้อนะครับจำกัดความสูงไม่เกิน สองจุดแปด เมตรนะครับอ้าวแล้วขึ้นมาแล้วนะครับสะพานสร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับจะดูว่าเราจะใช้ระยะเวลาเดินทางทั้งหมดกี่นาทีนะครับ
โค้งเหรอโค้งอ่ะโค้งอ่ะ
มีสองเลนนะแต่ไม่รู้ข้างบนจะกี่เลนโอ้ข้างบนน่าจะถนนสี่เลนปะน่าจะสามสี่
แต่เขาเหมือนเขาบอกว่าจำกัดความเร็วที่แปดสิบ
เอาเหรอ
ใช่แต่เขาบอกว่าไม่รู้ว่า
ตายตอนนี้วิ่ง
มีเขาเรียกว่าอะไรนะตรวจจับ
ตรวจจับน่าจะมีแหละมั้งแต่เอาจริงนะถ้าสักร้อยกำลังดีนะแปดสิบมันยังมีความรู้สึกว่าแบบ
ไหม แต่เขา ค่ะ
แค่เหยียบก็เกินแล้วอะไรเงี้ย เนี่ยตอนนี้เราก็แปดสิบกว่าแปดสิบนิดๆเราขับไม่ไวแต่เราเราพูดถึงว่าแบบถ้าคนเหยียบจริงๆมันน่าจะน่าจะเร็วเนี่ยเนี่ยจำกัดอยู่ที่แปดสิบ
อืม มันก็อันนี้ค่ะ <laughs> อย่างหกสี่ก็น่าจะไม่ใช่แปดสิบแล้วค่ะน่าจะกว่ากว่าแล้วค่ะ
เออนั่นอันนั้นน่าจะร้อยละเออน่าจะร้อยน่าจะร้อยกว่า
ใน Google Map อะมันยังเหมือนแบบ มันยังไม่ให้วิ่งเส้นทางนี้อ่ะ
อืมอืมยังไม่มีใน Google Map เพราะมันยังไม่เปิดให้อย่างเป็นทางการ
อืมมัน ใช่ใช่ใช่ นี่เป็นอะไรก็ไม่รู้
เป็น
สุพรรณบุรีอะไรอย่าง ทางออก เอาทางออกแล้วเหรอเราจะออกแล้วเหรอ
เขาเปิดให้ลงทางไหนบ้างยังไม่รู้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ วิ่งเกือบมาถึงกาญจนบุรีและอำเภอท่ามะกานะครับเราจะเห็นว่าเลนน่ะตอนเริ่มต้นมันจะประมาณสักสามตอนนี้จะเหลือประมาณสักสองเลนแล้วครับแล้วก็จริงๆเรื่องจุดทางออกอะยังไม่ค่อยแน่ชัดเท่าไหร่นะหมายถึงว่ามันไม่มีความเป็นแบบเป็นจุดชัดเจนนะเลยอาจจะทำให้เกิดความงงได้นะครับ อันนี้เราก็จะออกในส่วนท่ามะกาอีกประมาณสักสี่กิโลนะครับผม
ท่ามะกา ส่วนท่าม่วงอีกสี่กิโล วิวข้างทาง
อันนี้ก็จะเป็น ทางนะครับผมก็ถ้าลงมาเสร็จแล้วมันก็มีทางจ่ายตังค์แต่ตอนนี้เรายังไม่จ่ายตังค์ก็ขึ้นฟรีนะครับมีทั้ง เอ็ม โฟร์ ด้วยนะจ่ายตังค์ปกตินะครับแล้วก็นี่เราจะไป
ท่ามะกา
ท่ามะกากันนะครับผมว่าเราจะ วิ่งตรงเนี่ยเราลองดู map map มันจะตัดมาตรงนี้พอดีเลยเดี๋ยว
เออเออ
เห็นไหม map มันจะตัดมา เข้าสู่
สิบเจ็ดนาที
สิบเจ็ดนาที
โอ้จากเดิมเท่าไหร่นะ
ชั่วโมง
ห้าสิบชั่วโมงห้าสิบนาที
เดี๋ยวเราจะไปที่คาเฟ่ที่ชื่อว่าลินลินนะครับผม
อ้าระวั ง เฮ้ยอย่าเพิ่งบอกดิโห แล้วครับ โอเพน
แวะมาที่ชื่อว่า
linlin cafe
linlin cafe ครับวันนี้เปิดใช่ไหมครับ
เปิด
โอเค open parking ตอนนี้มีรถอยู่
หนึ่งคัน
หนึ่งคันถ้วนนะครับ linlin cafe ที่คุณแอน อยากแวะมานะครับผมความรู้สึกให้ feel เหมือนคาเฟ่ตรงข้าม ถนนไทรน้อยครับที่เราไปกันล่าสุดที่มีเผาหญ้า
อ๋อ
มีความใกล้เคียง
ใช่ใช่แต่น้ำปิดตัวไปแล้ว
อ้าวเหรอทำไมอ่ะ
เฮ้ยได้ออกไปแล้วด้วย
ปิดแล้วเหรอ
ปิดตัวแล้ว
เอ้า
อืม เราเลยต้องมาที่กาญจนบุร
โอีเคเดี๋ยวเราจะสรุป สรุปให้ฟังก็คือเราเดินทางมาจาก บ้านเราที่ไทรน้อยตรงที่บ้านกล้วยไทรน้อยเนอะระยะเวลาการเดินทางมาถึงลงทางด่วนมาถึงเนี้ยใช้หนึ่งร้อยหกกิโลนะครับ น้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบยี่สิบกิโลลิตรนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ
ขับไม่เร็ว
หนึ่งร้อยยี่สิบโลหนึ่งร้อยสิบโลอ่ะตีไปหนึ่งร้อยสิบโลแต่ถ้าเรามาใช้เวลาเดินทางเราออกมาตั้งแต่ประมาณสิบเอ็ดโมงเนอะ ใช่ปะ
สิบเอ็ดโมงอืมขึ้นทางด่วนสิบเอ็ดโมงยี่สิบ
เออประมาณสิบเอ็ดโมง เออประมาณสิบเอ็ดโมงก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆแต่ถ้าเรามาทาง กำแพงแสนบางเลนเส้นหลังเราอ่ะก็เวลาพอๆกันเลยแต่สิ่งที่ต่างกันเลยก็คือ ปริมาณการกินน้ำมันเพราะนี้มันทางตรงเนอะมันยังเพิ่งเปิดให้เดินมันเลยไม่ค่อยติดมาก แต่ทางลงอ่ะค่อนข้างงงว่าเราจะลงตรงไหนซึ่งมันอาจจะดีขึ้นกว่านี้คือตอนนี้งงว่าเฮ้ยท่ามะกาจะต้องลงไหนมันเป็นกลายเป็นจะลงท่ามะกาแต่มันเขียนว่าด่านท่าม่วง มันก็เป็นอีกด่านหนึ่งทั้งที่จริงๆท่าม่วงต้องไปอีกอะไรเงี้ยครับก็ใครมาก็ลองศึกษาเส้นทางดีๆนะครับส่วนขากลับน่าจะกลับทางเส้นบางเลนเพราะว่าไม่รู้ว่าขึ้น
อืม
เอ็ม แปดสิบเอ็น ไหนเพราะว่าตอนนี้ Google Map ยังไม่เปิดให้ใช้งาน เราก็เลยยังหาทางขึ้นไม่เจอนะครับโอเคไปมาเที่ยวคาเฟ่กันนะครับหนึ่งคาเฟ่วันนี้
คาเฟ่เดียวเหรอ
คาเฟ่เดียวคาเฟ่นะครับชื่อว่าคาเฟ่ linlin นะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอท่ามะกานะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเป็นคาเฟ่เล็กๆก็เขาจะมีมุมเหมือนแบบ กิ๊บเก๋ให้นั่งถ่ายรูปอะไรเงี้ยอยู่หลายมุมเหมือนกันนะเดี๋ยวเราพาเดินไปดูก่อน นะครับเนี่ยทางเข้าแบบเออดูแบบร่มรื่นนะ มีป้ายมีอะไรไหมดูก่อน นี่ linlin Coffee and Desserts and Garden นะครับ แล้วก็มีเป็นแบบมุม ตรงนู้นดูเห็นไหมนะ ใช่ครับมีมุมนะครับแล้วก็ ตัวคาเฟ่ตกแต่งมาได้อย่าง เรียบง่ายนะคาเฟ่ไม่ใหญ่มากนะครับแล้วเขาก็จะมีเป็นฝูงน้องเป็ดน่าจะไม่รู้น้องเป็ดหรือน้องห่านนะเดี๋ยวเราพาเดินไปดูนะครับ ก็เป็นริมทุ่งนาง่ายๆอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นนักท่องเที่ยวหนึ่งท่านนะครับผม
เป็ดเข้าเล้าไปแล้ว
นี่อยู่นี่ไง เป็ดอยู่นี่ เราหาดูน้องเป็ดนะครับ นี่น้องเป็ดนะครับ น้องเป็ดเต็มเลย ใครพาเด็กๆมาก็มาได้นะครับมาหาน้องเป็ด นี่นะ นี่ เป็ดออกไข่ด้วยนะครับมีไข่เต็มเลยนะครับ นี่นะครับเป็นคาเฟ่เล็กๆประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในคาเฟ่กันว่ามีอะไรบ้างนะครับผม เอาจ้ะ แอนเลือกได้เลย อยากกินอะไรเอาเลย
สตรอเบอรี่ shortcake ได้ค่ะ
ตัวราคานะครับ
เป็นสามรายการนะคะ
<laughs> ได้แล้วนะครับผม จะมีเป็นตัวเค้กแล้วก็เป็นตัวนี้เป็น เป็นน้ำครับ ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วนะครับ
มิ้นท์ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่มิ้นท์ บรรยากาศร้านนะครับ ก็ชิลๆนะครับ วอฟเฟิลนะ
คุณกิน น้ำอะไรคะ มิ้นท์ปะ อัญชัน
นมคาราเมล บอกหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไง
หวาน มิ้นท์
อืม ถามคนนี้อะไร
เอา
สั่งไหมไม่รู้เลยว่าคืออะไร
เออ เราได้ด่า
อร่อย
เขาอันอะไรขึ้นชื่อเรื่องเค้ก
ลองชิมซิ ชิมก่อนเลย ชิมเลยชิม อ่ะเป็นไง
อร่อย
สำหรับ linlin cafe นะครับ ถือว่าเป็นคาเฟ่เล็กๆ ที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อยู่ที่อำเภอท่ามะกานะครับผม ซึ่งทางเนี้ยสามารถทะลุไปที่ราชบุรีได้เลยนะ เป็นคาเฟ่ที่ ตกแต่งได้สไตล์ homey มากๆ แล้วก็ราคาน้ำอาหารที่เนี่ยค่อนข้างถูกกว่าที่อื่นนะ ถ้าเทียบกับร้านคาเฟ่อื่นๆ และรสชาติจะบอกเลยว่าดีมากนะครับ สำหรับใครที่เดินทางโดยใช้ทางด่วน เอ็ม สามสิบเอ็ด ที่เป็นเส้นทางใหม่อันเนี้ยจะใช้เวลาเดินทางมาสู่ linlin cafe เนี่ยใช้เวลาอยู่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ให้เราลงที่ทางออกของอำเภอท่ามะกาหรือว่าด่านท่าม่วงก็ได้นะครับผม ซึ่งจะไม่ไกลกันมากนะครับ ซึ่งทางด่วนหรือว่าทางมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด บางใหญ่กาญจนบุรีอันเนี้ยยังไม่ได้เปิดให้ใช้บริการอย่างเป็นทางการนะครับ ตอนนี้ยังเป็นอยู่ในช่วงให้ทดลองวิ่งฟรีนะครับ ตามหน้าเทศกาลต่างๆ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่สะดวกสำหรับใครที่ต้องการเดินทางมากาญจนบุรีจากกรุงเทพหรือปริมณฑลก็จะทำให้เดินทางได้สะดวกมากขึ้น และก็หนีรถติดได้นะครับ สิ่งสำคัญเลยมันประหยัดน้ำมันกว่าวิ่งทางข้างล่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับ โดยค่าบริการเนี่ยถ้าเขาเปิดอะคิดว่าเบื้องต้นน่ะน่าจะไม่ถึงร้อยนะ น่าจะเสียค่าแรกเข้าที่ สิบ บาทอะไรประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ